วิธีชำระบิลค่าไฟฟ้าด้วยแอปเป๋าตังง่ายๆท่านผู้ชม วิธีการจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการชำระบิลค่าไฟฟ้า ด้วยแอปเป๋าตังฟรีค่าธรรมเนียมครับผม วิธีการไม่ยากครับ ก่อนอื่นก็คือเตรียมใบแจ้งค่าไฟฟ้าไว้นะครับผม เตรียมไว้แล้วก็ไปที่แอปเป๋าตังของเรานะครับ โอเค ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ก็คือแอปเป๋าตังของเราเข้าไปเลยครับผม จากนั้นต้องเช็คเงินนะครับที่แอปเป๋าตังนะครับท่านผู้ชมเข้าระบบเลยนะครับ พินหกหลักหรือว่าสแกนลายนิ้วมือเนาะเข้าไปที่เมนู G Wallet ที่แอปเป๋าตังนะครับ จากนั้นก็เช็คยอดเงินใน G Wallet ของเราว่าเพียงพอต่อยอดของที่เราจะชำระค่าไฟหรือเปล่านะครับ ซึ่งบิลนี้ของผมอยู่ที่ สามร้อยนะครับสามร้อยอ่าสามร้อยสองบาทห้าสิบสามสตางค์นะครับผมแล้วก็เงินใน G Wallet ของผมนะครับมีอยู่ที่ แปดร้อย บาท แสดงว่าเพียงพอนะครับ หากใครเงินไม่พอต้องเติมเงินเข้า G Wallet ก่อนนะครับผม ส่วนวิธีการเติมนั้นผมก็มีคลิปแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับผม โอเค ถ้าเงินพอแล้วก็ทำการกดที่สแกนนะครับผม อันนี้เข้าเมนู G Wallet แล้วนะครับ เราก็กดที่สแกนจ่ายได้เลยครับผม อ่า แล้วก็ เราก็จะต้องถ่ายภาพตรง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บนะฮะตรงกันไหมนะ ปึ๊บ โอเคท่านผู้ชมนี่ง่ายมากๆเลยครับ เพียงเพียงแค่การกดสแกนจ่ายแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องเลือกว่าชำระบิลค่าไฟอะไรเนาะ แล้วก็ตรวจสอบสักนิดนึงนะครับ ยอดตรงไหม สามศูนย์สองจุดห้าสาม นะครับ สามร้อยสองบาทห้าสิบสามสตางค์ยอดตรงกันนะครับผม กดยืนยันการชำระบิลได้เลยครับ ตรงนี้นะครับผม อ่าสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม จ่ายเรียบร้อยท่านผู้ชม จ่ายง่ายมากๆนะครับ ค่าธรรมเนียม ศูนย์ บาทก็คือฟรีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ สามร้อยสอง บาทนะครับห้าสิบสามสตางค์ฟรีค่าธรรมเนียมเงินเข้าทันทีครับ อันนี้ถ้าเราจ่ายไปแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าเราจ่ายไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถจ่ายซ้ำได้นะครับผมอ่าผมลองจ่ายซ้ำนะ นี่เป็นความรู้นะครับ อ่า ไม่มียอดค้างชำระก็คือเราจ่ายไปละเงินจะเข้าทันทีนะครับ การไฟฟ้าจะรู้ว่าเราชำระเงินทันทีแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถชำระได้อีกท่านผู้ชม อันนี้คือเป็น เทคนิคนะครับว่าถ้าเราจ่ายไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถสแกนจ่ายได้แล้วนะครับ ผมสำหรับค่าไฟฟ้าเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวิธีการจ่ายบิลค่าไฟฟ้านะครับ ด้วยแอป เป๋าตังท่านผู้ชมง่ายๆนะครับผมไม่ยากใช่ไหมครับผมก็แค่ นำใบแจ้งค่าไฟฟ้ามาแล้วก็เข้าที่เมนูแอปเป๋าตังกดสแกนจ่ายแค่นั้นท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการจ่ายบิลค่าไฟฟ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับกับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ